สวัสดีครับ สวัสดี <coughs> สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับนะ มันก็มีเสียงนะครับ ล่ำลือมามากมายนะครับนะ ว่าพ่อพระเอกนะครับ ไม่ได้ประกันตัวบ้างอะไรบ้างนะครับนะ ก็มันก็เป็นความคิดของแต่ละคนนะครับ ของแต่ละท่านนะครับ เราก็ฟังหลายคนพูดกันมาว่า พ่อพระเอกเนี่ยไม่ได้ประกันตัวบ้างอะไรบ้างนู่นนี่นั่นบ้าง ส่วนตัวผมเองแล้วนะครับนะ เรื่องที่จะได้ประกันตัวหรือไม่ได้ประกันตัวเนี่ย ผมมองว่า มีโอกาสได้ประกันตัวนะครับ นะ มีโอกาสที่จะได้ประกันตัว อันนี้ในมุมมองมุมมองของ ของผมนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เกี่ยวใคร แต่ว่ามันต้องใช้เวลานะครับ อย่าง ดูเคสนะครับของ หลายๆคนอย่างพิงกุ้งพิงกี้อะไรเงี้ย หลายๆเคสหลายๆคนที่เขาเอามาเล่นกันอ่ะ อ่า ที่เขามาพูดกันครับนะ ก็ ก็ติดไปหกเดือนนะหกเดือนถึงได้ประกันตัว ผมคิดว่าลุงช่างก็น่าจะประมาณนี้แหละ นะครับ ลุงช่างก็น่าจะอ่าน่าจะประมาณนี้หกเดือนหรือว่า อะไรประมาณนี้ถึงจะได้ประกันตัว อันนี้มุมมองของแต่ละคนนะ ก็อาจจะต้องติดไปก่อน ติดเพื่อไม่ให้เสียหน้านะพี่ครับ นะ ติดไม่ให้เสียหน้า นะครับอย่างมีคนมาพูดว่าไม่ได้ประกันตัวไม่ได้ประกันตัว นะครับ เราก็ไม่รู้ครับว่าได้ประกันตัวไม่ได้หรือไม่ได้ประกันตัว เราไม่สามารถดูได้ แต่ว่า ในมุมมองผมแล้วเนี่ยนะครับ ผมมองว่า ก็มีสิทธิ์ได้ประกันตัวนะครับ มีสิทธิ์ได้ประกันตัวนะ นะครับ อืม ก็อาจจะต้องใช้เวลา นะครับ ในช่วงที่ ทนายชุดใหม่นะครับนะเขียนฎีกาเสร็จแล้ว นะครับ ช่วงที่ ทนายชุดใหม่อ่ะเขียนฎีกาเสร็จแล้ว แล้วก็ อ่ายื่นฎีกาแล้วก็ทำเรื่องประกันตัวเลย ก็อาจจะได้นะครับ อาจจะมีสิทธิ์ได้ อย่างที่ทนายรัชพลพูดนะครับ ว่าให้เพิ่มวงเงินไปทีละเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ถ้าวงเงินสูง เหตุผลดี นะครับ ก็ได้ประกันตัวนะครับทุกท่าน นะครับ เราก็ยังมีความหวังนะครับ เราก็ยังมีความหวังว่า อ่า พ่อพระเอกของเราเนี่ยนะครับ อาจจะได้ประกันตัว นะนะครับ นะครับสี่ ใครจะมองว่าโทษมันหนักโทษมันใหญ่โทษมันอะไรยังไง นะครับ ถ้ามีคำชี้แจงให้ดีๆต่อศาลฎีกาเนี่ย ผมผมเชื่อว่าก็ก็มีลุ้นนะมีลุ้นที่ได้ประกันตัวนะครับออกมาอยู่ข้างนอกนะครับสี่ นะครับ เพราะว่ามันยังมีหนึ่งศาลนะครับ เราก็ให้กำลังใจครับสิครับ นะผมเองก็ให้กำลังใจครับ <coughs> ให้กำลังใจ นะครับ แล้วก็ภาวนานะครับ ให้แกได้ออกมานะครับ อยู่ข้างนอกนะครับนะ ใครจะมองยังไงช่องไหนมองไงอันนี้เราเราเราไม่ว่า นะอย่างไอ้โรสเนี่ยมันก็บอกว่าไม่ได้ประกันตัวหรอกนะครับอย่างงู้นอย่างงี้งั้นก็ปล่อยให้มันพูดไป นะครับ ก็ปล่อยให้มันพูดไปนะครับ แต่ว่า ผมมองว่าเรื่องนี้นะครับนะ ผมมองว่าเรื่องนี้ก็อาจจะ ได้ประกันตัว นะครับ อาจจะได้ประกันตัว นะครับอันนี้อันนี้อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะครับ อันนี้คือ สิ่งที่ผมวิเคราะห์นะครับนะ เพราะผมเห็นหลายเคสครับผมเห็นหลายเคสที่ ที่ได้ประกันตัวกันก็มองมองอยู่ หลายเคสนะครับไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเราไม่มองรู้สิ นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ให้ความหวังครับทุกคน นะครับเราให้ความหวังกันใครจะมองว่า ไม่ได้ประกันตัวหรอกนะครับอย่างงี้ก็ก็ปล่อยเขาไป นะครับก็ปล่อยเขาไปแต่เราเองแล้วเนี่ยเรามองว่า มีโอกาส จะมากจะน้อยนั้นก็ อยู่ที่ที่ศาลนะครับแต่เราก็ ให้ความหวังกันนะครับพี่เนาะ ให้ความหวังกันนะครับนะ ก็ไม่แน่ครับนะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับ ถ้าถ้าเกิดว่าพ่อพระเอกได้ประกันตัวขึ้นมาล่ะ นะครับก็ ก็มีลุ้นนะนะครับมีลุ้นเนี่ยตอนนี้คือ เมื่อวานก็ได้ฟัง ป้าแกเล่าให้ฟังนะครับว่าตอนที่ไปเยี่ยมนะครับ ตอนที่ไปเยี่ยม เยี่ยมลุงเนี่ยก็ ลุงก็ตาแดงๆนะครับแต่แกก็ได้กำลังใจเยอะครับได้กำลังใจได้กำลังใจจากลูกชาย ลูกชายก็บอกว่า หนูไม่ดูหนูไม่ดูทีวีเลยพ่อ นะครับหน้าที่ของหนูก็คือการเรียน หนูเรียน นะครับหนูเรียนอะไรอย่างเงี้ย ก็มันก็เป็นกำลังใจที่ดีนะ เป็นกำลังใจที่ดีแล้วก็ เป็น ทำให้ พ่อพระเอกเราเนี่ย ฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง มันก็เป็นเรื่องที่ดีทุกท่านครับมันก็เป็นเรื่องที่ดีก็รอติดตามชมครับ รอติดตามชมมาว่า จะยังไงต่อไปนะครับมุมมองแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน นะครับมุมมองแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ตัวตัวผมเองแล้วก็นะก็ภาวนาเราก็ภาวนานะครับ ทำได้อย่างเดียวก็คือภาวนา เราไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้นอกจากภาวนาให้ ให้ความยุติธรรมจงบังเกิด นะครับให้ความยุติธรรมจงบังเกิด ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับ นะพวกเราก็ยังมีความเชื่อนะครับพวกเราก็ต้องจับมือให้แน่นครับ ช่วงนี้นะครับก็ มีประเด็นดราม่านะครับมากมายผมก็เบื่อเบื่อนะครับนะ นะเบื่อเบื่อเรื่อง นะ หลายๆเรื่องเรื่องลงเรื่องอะไรก็รู้สึกว่า มันไม่มีประโยชน์หรอกนะมันไม่มีประโยชน์หรอก นะครับแต่ว่า ก็ไม่อยากจะไปอะไรกับมันหรอก เอฟ ซี คือตอนเนี้ยคือ เรา ให้กำลังใจกันก็ดีฝ่าผมว่านะ เออ เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกคนก็ อยากให้ทุกคนเข้าใจครับว่า วันนี้ ผมก็ยังให้กำลังใจตรงนี้นะ ใครจะใครจะเห็นค่าหรือไม่เห็นค่าแต่ผมไม่ได้บอกผมรักนะ แต่ผมห่วง ผมไม่เคยบอกว่าผมรักลุงนะ จริง แต่ผมก็บอกว่าผมห่วง ผมห่วงมากฝ่า นะครับ นะเพราะฉะนั้นก็ อยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับนะ วันนี้นะครับ เรื่องนี้ผมก็มันก็เป็นกระแสเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เงียบแล้วครับ เรื่องลุงเดี๋ยวก็เงียบ มันก็เป็นกระแสอยู่แค่อาทิตย์สองอาทิตย์นะครับเดี๋ยวมันก็เงียบเดี๋ยวมันก็ซาไปเพราะว่าสื่อใหญ่ไม่เล่นแล้ว สื่อใหญ่ไม่ไม่เล่นข่าวนี้แล้วก็ เดี๋ยวมันก็เงียบทุกคน อืม ทีเนี้ยมันก็จะมาเป็นรอดูอีกทีก็นู่นอ่ะ ช่วง ช่วงฎีกานะครับคาดว่าอีกปีฝ่าเห็นทนายรัชพลว่า ปีฝ่าถึงสองปีนะครับ ทุกคนก็ ช่วงปีฝ่าถึงสองปีเนี่ยเราก็ภาวนาไม่อยากให้ พ่อพระเอกเราติดถึงขนาดนั้นก็อยากจะให้ ประกันตัวให้ออกมา ให้ได้สู้สู้อย่างเต็มที่ นะครับ ใครจะมองว่าแกผิด แต่ส่วนส่วนตัวผมเองแล้วผมมองว่าแกไม่ผิดนะครับถึงศาลจะมีคำสั่งเราก็น้อมรับนะครับ แต่ว่าเราก็ในมุมมองของเราเนาะ วิเคราะห์นะครับ ในเรื่องส่วนตัวของเราใครจะไปเอาไปบิดใครจะเอาไปอะไรก็ ก็เรื่องของมันนะครับ แต่เรามุมมองของเรา นะครับ เรามองว่า เขาคือ คือผู้บริสุทธิ์อะในในในมุมมองของผมอะนะครับ แต่มันมีอะไรบางอย่างที่ มันลึกกว่านี้ ที่ใครหลายคนก็น่าจะรู้ จากจากที่อาจารย์วี อาจารย์วีได้โพสต์อะนั่นอะตรงหมดอะนะครับ แต่ว่ามันลึกเกินไปมันเสี่ยง มันลึกเกินไปมันเสี่ยงนะครับไอ้สี่ ดังนั้นวันนี้นะครับ ก็ พวกเราก็จับมือให้แน่นๆนะครับ ก็ให้กำลังใจกันต่อไป นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงเป็นเพียงแค่นี้ครับทุกท่านเนาะ สวัสดีครับ